สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับวันนี้แอดมินนะครับจะพามาชมรถเก๋ง5ประตูนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Mirage ปี 2020 นะครับคันนี้ขับไปเพียง 35,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็คันนี้ผ่อนประมาณ งวดละ 7,000 นะครับตลอดสัญญานะครับลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมตัวด้านหน้าของตัวรถกันก่อนนะครับคันนี้นะครับให้มาเป็นไฟแบบฮาโลเจนอยู่นะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ภายในตัวโคมด้วยนะครับเวลากด ปลดล็อกรถนะครับ ไฟเลี้ยวจะกระพริบ2ครั้งนะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับจะติดมาให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับเวลาปลดล็อกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวกระจกนะครับจะ กางมาให้เราแบบอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับลูกค้าเวลาเราล็อกรถนะครับมันก็จะพับเข้าไปให้เรานะครับ ตัวกระจังหน้านะครับให้มาเป็นสีดำนะครับกับตัวโครเมียมนะครับตัดกับสีตัวรถได้ดีมากนะครับแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะครับคันนี้ยังไม่มีมาให้นะครับแต่มีบล็อกไปติดเพิ่มเติมได้นะครับลูกค้าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเส้นโครเมียมมาให้สวยๆเลยนะครับ มาดูกันที่ล้อกันต่อนะครับคันนี้ยังได้เป็นล้อกระทะมาอยู่นะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนนะครับเราสามารถเปลี่ยนล้อแม็กให้ลูกค้าได้นะครับไม่คิดเงินเพิ่มนะครับลูกค้า มาดูกันที่กระจกมองข้างกันบ้างนะครับกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับลูกค้าแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวปลายกระจกติดมาให้เรียบร้อยนะครับด้านบนก็จะมีคิ้วกันสาดมาให้นะครับลูกค้า เดินตามมานะครับ มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ คันนี้นะครับไฟท้ายให้มาเป็นไฟ LED เรียบร้อยนะครับเป็นเส้นตรงนี้นะครับ อันนี้จะติดแบบอัตโนมัติเลยนะครับลูกค้าเวลาเรา กดปลดล็อกกุญแจนะครับแล้วก็ ไฟเบรกจะได้มาเป็นไฟ LED นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟถอยมาให้ภายในตัวโคมเรียบร้อยนะครับด้านล่างก็จะมีไฟทับทิมนะครับมาให้ด้วยนะครับ ด้านบนนะครับจะมี สปอยเลอร์นะครับมาให้ด้วยนะครับมีสปอยเลอร์ยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับลูกค้าทำให้ด้านหลังรถของเรานะครับดูเต็มขึ้นนะครับแล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่3มาให้ด้วยนะครับตัวกระจกด้านหลังนะครับมีเส้นไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยมาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนด้วยนะครับลูกค้า เปิดขึ้นมานะครับ จะมีช่องเก็บของนะครับปูด้วยพรมนะครับสีเทานะครับแล้วก็จะมีชั้นวางของตรงนี้ด้วยนะครับลูกค้า เปิดชั้นวางของขึ้นมานะครับก็จะมีชุดนะครับ เติมลมฉุกเฉินนะครับลูกค้ายังไม่ใช่ยางอะไหล่มาให้นะครับยังไม่ใช่ล้ออะไหล่มาให้เป็นชุดเติมลมฉุกเฉินนะครับลูกค้ามีมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันต่อนะครับ ตัวประตูฝั่งคนขับนะครับก็จะมีที่ลดกระจกมาให้ทั้ง4บ้านนะครับฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้นะครับมีที่ล็อกประตูนะครับที่ล็อกกระจกมาให้เรียบร้อยด้านล่างก็จะมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำตัวลำโพงอยู่ด้านหน้า ด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีที่เปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมมาให้นะครับด้านในก็จะมีที่พับกระจกนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ที่ปรับกระจกมองข้างนะครับอันนี้ปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็ ปรับได้4ทิศทางเลยนะครับพวงมาลัยคันนี้นะครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับลูกค้า สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับเลือกโหมดต่างๆของเครื่องเล่นเสียงได้นะครับสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะครับลูกค้า มันไม่ใช่ 35,000 มันแค่ 3,500 เอง ลูกค้าครับมาดูเลขไมล์กันนะครับคันนี้ บอกไปต้นคลิปนะครับ 35,000 นะครับแอดมินดูผิดนะครับคันนี้นะครับขับไปเพียง 3,519 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับไม่ใช่ 35,000 อย่างที่พูดต้นคลิปนะครับลูกค้าแอดมินดูผิดนะครับแล้วก็ วงกลมด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นวัดรอบเครื่องครับตรงกลางจะเป็นความเร็วของตัวรถนะครับแล้วก็ปริมาณน้ำมันนะครับแล้วก็เกียร์ที่เราเข้าอยู่นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์นะครับ ด้านขวามือตรงนี้นะครับจะมีสัญลักษณ์บอกสถานะของตัวเครื่องยนต์ด้วยนะครับลูกค้ามาดูกันที่คอนโซลตรงกลางกันบ้างนะครับ คอนโซลตรงกลางครับมีช่องแอร์มาให้นะครับ แยกซ้ายขวามาให้เรียบร้อยนะครับตรงกลางก็จะมีปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับเปิดใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้า แล้วก็ด้านซ้ายมือของพวงมาลัยนะครับจะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็สามารถปัด น้ำฝนตรงกระจกด้านหลังได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถเปิด ตัวเส้นไล่ฟ้าได้ด้วยนะครับมีตัวโหมดนะครับอยู่ตรง ก้าน ปัดน้ำฝนตรงนี้เลยนะครับมันจะมีบอกอยู่นะครับลูกค้า มาดูกันที่เครื่องเล่นเสียงคันนี้กันบ้างนะครับคันนี้เป็นเครื่องเล่นเสียงแบบหน้าจอทัชสกรีนนะครับให้หน้าจอประมาณ8นิ้วนะครับลูกค้า หน้าจอเครื่องเล่นเสียงคันนี้ สามารถฟัง FM AM ได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็จะมีช่องเสียบ USB มาให้ด้วยนะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับปุ่ม volume นะครับ เปิดเสียงได้ปกตินะครับปรับโหมดกลางวันกลางคืนก็ได้นะครับลูกค้า โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องเล่นเสียงนะครับมาต่อกันที่แอร์คันนี้กันบ้างนะครับตัวที่ปรับแอร์นะครับ ดีไซน์ออกมาได้สวยมากนะครับเป็นสีดำตัดกับตัวโครเมียมนะครับมาให้นะครับทั้ง4อันเลยนะครับลูกค้าสามารถปรับความเย็นของตัวแอร์ได้นะครับปรับความแรงของพัดลมได้แล้วก็ปรับทิศทางได้นะครับมีปุ่มไล่ฟ้ามาให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าด้านล่างนะครับจะมี ช่องเสียบ USB มาให้นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีช่องเล็กๆนะครับ สามารถเสียบพวกกระเป๋าเงินนะครับ มือถือได้นะครับ ช่องวางตรงนี้นะครับ มาดูกันที่ตัวเกียร์กันบ้างนะครับ หัวเกียร์หุ้มด้วยหนังนะครับ แล้วก็เกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับ ด้านขวามือของตัวเกียร์นะครับ จะมีตัวอักษรบอกเกียร์ที่เราเข้าอยู่ด้วยนะครับ ลูกค้าก็จะประมาณนี้นะครับเบรกมือนะครับยังล็อกล้อได้ปกตินะครับ ลูกค้าสัญลักษณ์ขึ้นโชว์ตรงหน้าปัดอยู่นะครับ ล็อกล้อได้ปกติดีนะครับ ลูกค้า แล้วก็ตัวด้านข้างของเบาะคนขับนะครับ จะมีที่พักเขียนมาให้ด้วยนะครับ ลูกค้า มีตัวล็อกมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเบาะนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ จะมีที่พักศีรษะมาให้ 3 ที่นะครับ ลูกค้าเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ แล้วก็จะมีลวดลายตรงกลางมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวเบาะ โดยสารด้านหลังนะครับ เข็มขัดนิรภัยนะครับ มีมาให้ 3 ที่นะครับ แล้วก็เบาะด้านหน้านะครับ เบาะด้านหน้าก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่เช่นเดียวกันนะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ ตรงกลางก็จะมีลวดลายมาให้นะครับ ลูกค้า หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับขับน้อยนะครับ เพียง 3,500 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าผ่อนประมาณ 7,000 บาทนะครับ ตลอดสัญญาเลยนะครับ รถปีใหม่ๆ แบบนี้นะครับ ต้องรีบมาจัดต้องรีบมาจองกันแล้วนะครับ รถสวย รถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ไม่แท้ทุกคันไม่มีก้อนนะครับ ต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ